โอเค เห็นแล้วสบายดีเพื่อนวันนี้เรามาอยู่กันที่เกม Guardian Tales อีกแล้วเช่นเคยนะครับ กลับมาอีกแล้วกับซีรีส์หน้าเกลือนั่นเองทุกคน แต่ไม่อยากเกลือตามชื่อซีรีส์อะทำไงตั้งชื่อซีรีส์ใหม่แล้วกัน ซีรีส์หน้าหวานได้ไหม ไม่น่าได้เนอะทุกคนจะไปเล่นมัน <laughs> เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนผมหายไปเป็นเดือนเนาะก็รอตัวใหม่เข้ามาทุกคน หรือว่าผมต้องไปหาเล่นเกมอื่นอะไรบ้างแหละทุกคนเพื่อไม่ให้ช่องเหงาเนาะประมาณนั้นแหละก็น่าจะอย่างนั้นเลย <laughs> ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรสุ่มเกมอะไรบอกได้นะ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลย เป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาทุกคนผมว่า collab รอบนี้คือแบบทุกคนใครๆก็ชอบแหละผมว่านะน่าจะรู้จักกันแหละ นี่คือแบบเฮ้ยตอนได้ยินข่าว collab ว้าวมากเลยเอาล่ะไหนๆก็มาดูหน้าตู้กันทุกคน ว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละเออ collab ในระยะเวลากิจกรรม collab การสามารถ collab ขึ้นโล collab เอกอัพเอทีสี่กันละครสามดาวการเซิร์ฟ collab โล collab ที่ไม่ใช่อัปเดตปรากฏโอ้ตัวเห็นสิ
Five minutes later.
เออโลเอาเป็นว่าคือ เหมือนรอบก่อนเลยทุกคน เราจะได้ตัวไมเลทที่เป็น collab นะครับ มันไม่รวมกับไมเลทเก่าที่ผมมีนะ ถ้ามันรวมนี่ผมแลกเลย <laughs> ต้องสุ่มมัน rate นรกผมว่า ผมบอกเลยว่า rate นรกมาก collab เออ นี่ค่าฟันอย่างเจ๋ง ตัวอะไรบ้างอ๋อบอกได้เลย อ่า เรามาดูดาบ Rimuru กัน ดาบของ Rimuru เฮ้ยอุ้ยเท่นะ กิวเนี่ยไป arena น่าจะเจ๋งนะทุกคนผมว่า อย่างน้อยขอ ตัวละคร มาเร็วๆก่อนก็ดีเนาะไม่ต้องพูดท่ามทำเพลงทุกคนมีสองหมื่นเก้านี่จะได้ไหมชึบกองขาวมาเลยกองขาวมาเลยจึ๊บโอ้โห มันเป็นอะไรมากไหมกับ collab กล่องแรกมันจะมาเลยจึ๊บชึบเออสามทอง ไม่แย่ไม่แย่สักแต้มขาวไม่มาว่ะ เราจะไปหาเพชรจากไหนล่ะทีนี้จึ๊บทีแรกก็อยากหาเยอะๆอยู่นะทุกคนมันได้แค่ <laughs> เกือบสามหมื่นจะได้สิบเอ็ดโลไหมน่าจะได้แหละโลที่สามทุกคนขอใช้สูตรที่ใช้มาเนิ่นนานก่อนนะทุกคนเดินอ้อมตู้สูตรนี้แม่งได้ผลทุกรอบแหละปึ๊บ อึ๊บ อันไหนจุ้ย อึ๊บ เกมมันรู้ทันผมเลย ไม่นะ ใช้บ่อยไง เกมเขารู้ทันซะแล้วอ่ะ ปึ๊บ สามห้องอีกแล้ว ไม่แย่ไม่แย่ อืม อ่ะ โลที่สี่ ชึบ <laughs> ไม่นะไม่อยากเกลือ ชึบ โอ้ หนึ่งดอกไหม ไม่อยากเกลือทุกคนก็แหละมัน ไปแล้วไปเลยอ่ะทุกคนต้องรอปีหน้านะถ้าจะเอาอ่ะ อย่างน้อยขอตัวละครมาได้เดินเล่นก่อนได้ไหมตัวที่ห้า ต้องมาแล้ว ขอกล่องขาว กล่องขาวมาแล้ว Rimuru จงมา เอาใจไปเลยเพื่อน ไม่เรียกเพื่อนสิเรียกลูกพี่แล้วโอ้โหอยู่กล่องสุดท้ายเลย ลูกพี่ Rimuru ทันทีทันที อย่าหลุดเลนนะอย่าหลุดเลนนะขอสากจับรางวัลก็สากถือจับรางวัลเร็ว กับสากจับรางวัล Rimuru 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 ไหนอะ ฮะ โอก้า What the fuck รู้หรอว่าเป็นท่าน้ำเหมือนกันแต่ทำไม โอ้โหแล้วเพิ่งมีเหรอตัวนี้ ลงมานานแล้วนะผมว่านะแต่ทำไมเราเพิ่งมีวะ โอ้โหหลุดเลทอ่ะทุกคน โลที่หกแล้วทุกคน เออ จึ๊บ โลที่เจ็ด จึ๊บ อย่าเพิ่งดีใจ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  กดแบบสิ้นหวังแบบว่าความเพจเตือนเนี่ยอยู่ๆก็แบบฮะเลย ฮึบ เดี๋ยวดูกล่องสุดท้ายอีกแล้วโอ้ ดูทรงแล้วทุกคนหลุดเลท ร้อยเปอร์เซ็นต์หลุดเลทดู ผมแบบ ทำใจแล้วแหละผมทำใจแล้วแหละขึ้นมาเลยหน้าจอขึ้นมาเลย ในใจโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระทักกันละ อย่าหลุดเลทนะแล้วเงา Rimuru อยู่ไหนอะ อย่านะ เออ เจ็ด ท่านเทพมาแล้วอ่ะจอมมาสิ นี่มันลุเทมเพลตมาแล้ว เขาผากตัวด้วยผมก็ผากตัวด้วยครับ ท่านเทพ จอมมารเออนั่นแหละ ได้สักทีทุกคนเหลือหนึ่งหมื่น จะออกไหมเนี่ยอาวุธเนี่ย ปาฏิหาริย์มันต้องมีจริงแหละทุกคนผมว่านะ เอาละมา มันต้องมีจริงมันต้องมีจริงก็อย่างน้อยขอออกไปเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วกัน พอแต่ได้เนาะเอาแพ็คมาตบหน้าผมเลย ไม่มีตังค์เลย โอรุอยู่ไหน กำมาน อ๋อนี่ไงจึ๊บ เอาละ ดาบของ Rimuru จงมา มาเหอะ อย่าให้หมดเยอะเลย ละแต้มขาวไม่มาว่ะทุกคน จุบ จุบ เออ จุบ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  ชึบ ไม่มีกรอบขาว เอฟเฟกต์แตกแบบนั้นเลยหรอ เดี๋ยวอาวุธมันยังใช้สูตรนี้ได้อยู่ทุกคน ลองลองลอง เออเกมเขารู้ทางผมแล้วว่าใช้สูตรนี้เยอะเกินไปอ่ะ ไปโตที่เก้า ฮึบ อืม เราต้องมีความหวังทุกคน อยู่ข้างในต้องมีกล่องขาว ข้างในต้องมีกล่อง ขาว เหลือโลสุดท้ายแล้วทุกคนถ้ามันสามไม่พออีกเก้าสิบเพชรนะทุกคน ต้องไปหาอีกเก้าสิบเพชรทุกคน เพื่อมาสุ่มอีกโลเอาโลนี้ก่อนแล้วกันเราออกมา สู้แอป มันต้องมีกล่องขาวข้างในแหละปลอบใจตัวเองไว้ สู้สู้ เกมไม่ได้ใจร้ายกับเราขนาดนั้น เนาะ จริงไหมองค์หญิงข้างในต้องมีกล่องโอ้โห มีแต่กล่องฟ้ากับทอง อ่ะ ขออนุญาต <laughs> ไปหาอีกเก้าสิบเพชรก่อนนะทุกคน เว็บกลับมาแล้วทุกคน เอาละโลสุดท้ายเราต้องมีความหวัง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  ถ้าไม่ออกนี่ต้องมีแก้มือ อี พี สองแน่นอน เอาละ อย่าให้มี อี พี สองเลยขอเก็บตัวไว้ เก็บตัวไว้ก็ดี จะ มันต้องมีกล่องขาวข้างในแหละอะ ปึ๊บอันเซิร์ดับของ Rimuru ชุด เอ้ย คือคือคือมารับตัวละครแล้วกัน อย่าลืมมารับตัวละครฟรีกันนะทุกคน ปรึง ได้มาแล้ว
リムル様にお仕えしているシュナです。よろしくお願いします。
ชูนะ จัง ฝากเธอด้วยนะ ได้แล้วโกะจัง อาวุธอ่ะ ได้แน่นอนอ่ะแจกฟรีเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนถือว่า อี พี นี้ผมเกลือนะเนี่ยอาวุธไม่ได้เลยต้องมีแก้มือรอบสองแหละทุกคนอีกเก้าโลเองจะไม่เลทไปแลกทั้งไปออกเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะ อี พี สอง บาย